สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย รายการนี้ให้ชื่อว่ารายการทรัพย์ใต้ดินแห่งเมืองกาญจนบุรี เป็นว่ามาตอนที่แล้ว ได้คุยกับพระยากาญจนพรินทร์ ถึงทรัพย์สินในเมืองกาญจนบุรีคือทรัพย์ใต้ดินไม่ทันจะจบ ก็หมดเวลาเสียก่อน ก็เดี๋ยวก่อนบรรดาท่านพุทธบริษัท รายการนี้เป็นรายการธรรมะ ว่าทำไมจึงนำนิทานมาเล่าสู่กันฟังแทนธรรมะ ก็ขอพูดตอบว่านิทานนี้เป็นนิทานมรณามรณานุสติกรรมฐาน เพราะว่าคำว่ามรณานุสติก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ที่นำเอาพญาสองพญามาพูดเพราะว่าท่านพญาสองพญานั้นเป็นคนมีชื่อเสียงมากหาทรัพย์สินได้ดี มีกำลังใหญ่สำคัญของชาติสมัยเป็นหนุ่มก็เป็นนักรบ ต่อมาหนุ่มน้อยลงมาก็เป็นนักรักนักแสวงหาโชคลาภ เป็นคนหาทรัพย์สินส่งพระคลัง ของราชการ แต่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นต่างคนก็ต่างตายไปหมดให้เขาบรรดาท่านพุทธบริษัทเจ้าคิดว่า ท่านที่เล่าให้เราฟังเวลานี้ท่านเป็นพรหม การเป็นพรหมได้เพราะท่านตายจากความเป็นมนุษย์ แล้วก็ไปเกิดเป็นพรหม คนที่จะเป็นพรหมได้เพราะอาศัยสมาธิคือฌานสมาบัติ ท่านเป็นนักนิยมการเจริญกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝึกการติดต่อกับเทวดากับภูตผีพรายนี่เป็นสมาธิสูง ในการที่ใช้วิชาอยู่ยงคงกระพันก็ต้องใช้สมาธิสูง ที่เรียกว่าจำต้องปลุกพระปลุกตัวทุกวันทั้งเช้าและเย็นนั่นคือสมาธิ นักเทศน์จันที่ชอบปลุกตัวคือนึกถือพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เป็นสำคัญก่อนคือนึกถึงพระพุทธรูปนึกถึงพระพุทธ หรือว่านึกถึงพระสงฆ์เป็นคณาจารย์องค์ใดองค์หนึ่งเป็นคณาจารย์ของท่านแล้วก็ปลุกพระนั่นนั่นคือสมาธิ การปลุกพระจะขึ้นปุบปับปุบปับนั่นคือเพียงคาปีติไม่ใช่ของต่ำกำลังใจต้องถึงไปปีติที่เรียกว่าอุเพงคาปีติ ตอนจิตเยือกเย็นนั่นเป็นผรณาปีติเมื่อปีติเกิดขึ้นฌานก็เกิด ก็รวมความว่าท่านที่ตายไปแล้วท่านมีฌานสมาบัติเป็นปกติก็ปลุกพระทุกวัน บูชาพระทุกวันต้องฝึกฝนทำสมาธิติดต่อกับเทวดาภูตผีพรายต่างๆทุกวัน วันนี้ก็มาเล่าเรื่องของท่านต่อว่าขึ้นชื่อว่าทรัพย์สินทั้งหลายตอนตอนที่สิบเก้าที่ผ่านมา นี่ตามหลักการของหนังสือที่บันทึกเป็นเสียงตอนที่เก้าที่แล้วตอนนี้เป็นตอนที่ยี่สิบ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตอนที่สี่ของเล่มหก เป็นหนังสือเล่มหกชื่ออันเล่น พูดก็มาถึงทรัพย์สินยังไม่ทันจะจบเวลาก็หมด ก็ขอคุยกันต่อไป ว่าในเมื่อท่านนำขึ้นมาแล้วท่านทำพิธีกรรมอย่างไหน แร่ทั้งหลายที่เป็นทองคำ ท่านยิ้มแล้วก็บอกว่าขอสงวนครับ การเวลายังไม่ถึง ถามนะว่าการเวลายังไม่ถึงนั้นหมายถึงอะไร ถ้าบอกหมายถึงว่าประเทศไทยจะมีความมั่นคงไม่พอ ถ้าจะนำแร่นี้ขึ้นมาแล้วต้องมีความมั่นคงพอ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ต้องระมัดระวัง คนไทยเราไม่สนใจในป่าชัดนี้มาก สนใจแต่ไม้ไม่สนใจในแร่ ก็ระมัดระวังคนที่เราคิดว่าเขาโง่แต่ความจริงเขาไม่โง่ เขามีความฉลาดใต้ภาคพื้นดิน เขาจะเข้ามาขุดเอาไปใช้ประโยชน์ของเขา ก็ถามว่าการขุดดินจะทำได้หรือต้องใช้เวลากัน แต่ว่าการขุดดินมันไม่ใช่ของแปลกแต่การตัดต้นไม้เป็นพันๆท่อนคนยังมองไม่เห็น การขุดดินประเภทนี้ทำไมจึงจะมองเห็นเพราะอยู่ป่าลึก ก็ผ่านไป ถ้าถามได้ว่าการเวลาอย่างหนึ่งมาคือยังไงก็มันบอกว่าต้องคนของเราสมควร ถ้าคนของเราไม่สมควรจริงทรัพย์สินทั้งหมดนี้จะไม่เป็นของคนไทย จะเป็นของชาวต่างชาติ ก็ต้องระมัดระวังบุคคลบางพวก ที่มีความชำนาญในป่าไทย แต่ก็ไม่ได้หมายถึงกะเหรี่ยงไม่ได้หมายถึงมอญ เขาเคยผ่านป่าไทยไปพม่า พวกนี้เขามีความรู้ในธรณีวิทยาดี เขาทราบทั้งหมด แต่ลีลาของเขากับแสดงกับคนไทยก็เป็นของไม่ยาก ในเมื่อเขาจะบอกคนไทยว่ารู้จักที่ตรงนั้นไหมเดินเดินถูกไหม เขาจะไปดูคนของเขาที่ตายแล้วก็ฝังไว้ โดยให้ค่าจ้างแพงๆซึ่งชาวบ้านที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ก็คิดว่าเป็นความจริงก็พาเขาไป เมื่อพาไปไปพบที่ตรงนั้นแล้วต่อมาเขาอาจจ้างคนขุด เพื่อจะทำอะไรสักอย่างการขุดดินไม่ใช่ของแปลก แต่ว่าเนื้อดินที่บรรดาท่านผู้ฟังมีค่าสูง ก็รวมความว่าวิชาการยังคุยกันไม่ได้ท่านบอกขอให้ผ่านไป ก็ขอผ่านไป ถามท่านต่อไปว่าด้านซีกเหนือ ที่มีทรัพย์สินเป็นทางยาวไหมท่านบอกยาวมากเป็นตอนๆเป็นช่วงๆบางช่วงนี้จะไม่มีแร่บางช่วงจะมีแร่ ถ้าทางที่ดีก็ก็ขอให้ทางราชการ ที่มีความรู้ด้านนี้ ให้ใช้ธรณีวิทยนักธรณีวิทยาสำรวจ แต่ท่านมีความเข้าใจว่านักธรณีวิทยาเนี่ยเขาจะทราบหมดแล้ว แต่ยังทราบทราบสถานที่อาจจะเกือบหมดหรือเกือบทั้งหมดแต่ปริมาณทราบไม่หมด และจำนวนจริงๆทราบไม่หมดชนิดของแร่จริงๆทราบไม่หมด ถ้าทราบหมดรู้จุดหมดจริงๆค่อยๆนำมาใช้ แต่อย่าลืมนะว่ากำลังป้องกันสถานที่ให้มีให้มาก แล้วก็ต้องมีความฉลาดพอ เพราะว่าเมืองกาญจนบุรีเป็นเมืองหอม และไม่เป็นประเทศไทยไม่เฉพาะกาญจนบุรีและที่อื่นก็มีมาก คุยกันต่อไป ก็ถามท่านต่อไปและจุดอื่น ความจริงไม่อยากจะสนใจแร่อย่างอื่นเพราะไม่มีความรู้ สนใจจุดเดียวก็อย่างสองอย่างก็คือแร่เงินกับแร่ทอง เอาแร่เงินธรรมชาติแร่ทองธรรมชาติขี้เกียจถลุง เพื่อการถลุงเป็นของยาก เวลานี้ต้องใช้โรงงานสมัยก่อนเขาใช้อะไรก็ไม่ทราบขี้เกียจถามกัน ไม่เอาลำบาก เราเป็นคนขี้เกียจแบบชุบมือเปิดก็แล้วกัน มีไม่แร่เงินก็แร่ทอง ท่านบอกเมืองกาญจนบุรีเจาะตรงไหนก็มีทองคำ อย่าลืมว่าพื้นที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมืองกาญจนบุรีเป็นทองคำ แต่ว่าปริมาณจะมากปริมาณจะน้อยอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก ในข้อที่สองก็ต้องอาศัยเป็นบุญบารมีของคน คนทุกระดับชั้นต้องมีบุญบารมีพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเป็นคนทำเพื่อชาติ และก็ทำเพื่อชาติไทย ไม่ใช่รู้แล้วก็แนะนำให้ชาติอื่นเข้ามารวย ความจริงแค่ขุดด้วยมือก็พอ มีตื่นดาดถามว่าที่ตรงไหนบ้างอำเภอไหนบ้างแต่มีพิมพ์ แต่บอกว่าผมพูดอย่างนี้มันก็ผิดระเบียบอยู่บ้างแล้วนะครับ แต่ว่าพอเห็นว่าการเวลามันใกล้เข้ามา ถามท่านว่าอีกกี่ปีจะให้กันอย่างหนักก็ยิ้ม ถ้าบอกดูน้ำมันก็แล้วกัน ท่านรู้เรื่องน้ำมันตั้งแต่ปีหนึ่งแปด และเทวดาที่ควบคุมน้ำมันก็บอกว่าจะต้องได้พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สี่ เมื่อต่อมาเมื่อปีหนึ่งเก้าท่านขอบอกว่าขอให้พศสองพันห้าร้อยยี่สิบได้ไหม เทวดาบอกไม่ได้ ในที่สุดก็ต้องไปปรากฏการณ์กับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สำหรับทองคำนี้เป็นเรื่องหนัก ผมจะไม่บอกกาลเวลากับท่านเอาละสิเมีย พูดกับเทวดาพูดกับผมต้องตรงไปตรงมาได้ยินท่านยืนยันความเป็นจริง รอเวลาตามสมควรทำให้การมีทุนมาก สามารถให้คนค้นคว้าได้เมื่อสามารถค้นคว้าได้จริงก็พบของจริง ค้นคว้าไม่ได้จริงก็ไม่พบของจริงพระอย่าเกี่ยว ท่านว่าอย่างไงบอกพระห้ามเกี่ยว เพราะทรัพย์สินเขาไปดินเป็นเรื่องของแผ่นดินเขา <coughs> เอาละ ก็ขอผ่านไปไม่เกี่ยวก็ตามใจเถอะไม่ได้ว่าอะไร ขอต่อไปอีกนะ ต่อไปก็อยากจะทราบว่าไอ้ทองคำและเงินแร่ทองคำเงินที่มันเป็นเม็ดทราย อย่างไปพบที่นิวซีแลนด์เป็นเม็ดทรายสวยอาราม แบบนั้นตักกันแบบสบายๆมันมีในเขตกาญจนบุรีไหม ท่านบอกว่าที่เป็นเม็ดทรายจริงๆที่รวมตัวกันมันมีอยู่หลายจุดในประเทศไทย หลายแห่ง แล้ววันว่างๆผมจะคุยกับท่าน วันนี้เราคุยเรื่องถึงกาญจนบุรี ไอ้เขาลูกนั้นนั่นแหละ ท่านอย่าพูดไปเยเอะเยเอะไปนะ เขาจะหาว่าผมปากบอน ไอ้เขาลูกที่สูงสูงนั้นถือเป็นหลักชัย มันเป็นเขาแบ่งเขต ด้านเลื่อยเลื่อยไปทางเหนือเป็นแร่ที่ต้องนำมาผสมต้องเป็นแร่ที่นำถลุง แต่ว่าทำได้ทิศใต้แล้วพุ่งทางออกนิดหน่อย นั่นมันจะมีการพบแร่ทราย ที่เป็นแร่เงินเงินแท้และแร่ทองคำแท้แต่มันอยู่ไม่ปนกัน ถามปริมาณบอกชนิดที่กาญจนบุรีเนี่ย ที่มันเป็นเม็ดทรายที่รวมตัวกัน มีกี่จุด ถ้าก็มีจำนวนมาก ถ้าบอกเอาจริงๆที่มากจริงๆมันมีสามจุด แต่ว่าเท่าที่ขุดกันไม่มีใครขุดในเขาที่แล้วมา ขุดแต่พื้นที่ราบหรือเชิงเขา เทวดาจะบอกสายของทองและสายของเงิน มันจะเป็นสายเหมือนกับสายแร่ ถ้าหากว่าเขาสามารถพิสูจน์ได้ ว่าตรงนี้เป็นทองแล้วก็เสียบตัวทางไหนมันหนาค่อยๆตามเข้าไป เวลาที่ขุดกันจริงๆแล้วขุดเศษของทองในส่วนนี้ มันเป็นเศษแต่ว่าขุดกันนานเท่าไหร่ก็ไม่หมด ก็เรียนถามนี่ว่าชาวบ้านเวลานั้นที่ขุดทอง เงินจะไม่สนใจซะแล้ว ที่ขุดทองเขาได้กันวันละกี่สลึงกี่ไผ่ แต่ก็ตอบว่าในเขตของหลวง เวลานั้นผมก็พ่อกันที่ไว้สองหมื่นไร่ ในเขตสองหมื่นไร่ในราษฎรไม่มีสิทธิ์จะขุดเอาไปส่วนตัว เมื่อขุดแล้วต้องขายให้หลวงตามราคาที่หลวงกำหนด นั่นคือทองบริสุทธิ์เที่ยวทองเนื้อเก้าหนักบาทก็เก้าบาท ทองที่มีสิ่งเจือปนเล็กน้อยเรียกทองเนื้อแปด หนักบาทให้แปดบาท ทองที่มีสิ่งสิ่งเจือปนมากหน่อยก็ต้องคัดกัน หนักบาทละหกบาทเรียกว่าทองเนื้อหก ราษฎรที่ขุด อย่างคนขี้เกียจขี้เกียจ เขาจะได้ประมาณวันละสลึงบ้างสองไผ่บ้าง แล้วก็คนที่ขยันขยัน อาจจะได้ถึงบาทหรือเกินบาท ถ้าบางคนไปเจอสายที่มีความสำคัญเข้าเป็นสายหนาอันได้สักสี่ห้าบาทก็มีต่อหนึ่งคน แต่คนเวลานั้นถ้ามีเงินบาทเขาขึ้นแล้วเพราะเงินบาทมีค่าสูงมาก นอนกินไปได้หลายวัน เป็นว่าคนก็มีความร่ำรวยมาก นี่ถือว่าเป็นสายนะเป็นเป็นสายของทองสายของเงิน เงินจะไม่พูดขี้เกียจพูดราคาถูก ก็ถามได้ว่าทางราชการไปทำไมแต่บอกเวลานั้นภาษีอากรไม่เก็บกันไม่ไหว เรื่องสงครามมีมากเป็นเมื่อคนต้องเข้าสงครามบ้านช่องเขาขาดผัวขาดพ่อ จะไปเก็บภาษีอากรไปยังไงเพราะเวลานั้นคนก็มีไม่กี่คนนัก ทางราชการจะซื้ออาวุธจะซื้ออาหารอะไรก็ตาม เรื่องสงครามใช้เงินมากก็ต้องใช้แร่เงินกับแร่ทองนี่แหละ เอาเป็นเครื่องช่วยแร่เงินก็จะไปทำเงินแท่งซื้อของ แร่ทองก็ไปเก็บสำรองแล้วขายชาวต่างประเทศ ถามว่าเมื่อท่านขายทางชาวต่างประเทศราชการขายบาทละเท่าไหร่ ท่านบอกว่าขายบาทละสิบสองบาท เป็นทองแท่ง แต่ซื้อจากชาวบ้านบาทละเก้าบาท ก็มากมายเหมือนกัน รวมความว่าสมัยนั้นทองมาก แต่บอกว่าทองไม่มีแต่กาญจนบุรีนะ ก็ว่ากันไปทีว่าเอาจุดนี้แหละตรงไหน ที่มีทองแท่งมีมีทองเป็นเม็ดทราย ท่านบอกอย่าถามว่าตรงไหนสิ ผมพูดเท่านี้ผมก็แย่อยู่แล้ว เอาแล้วผมจะบอกให้ก็ได้ว่ามันมีเขาอยู่สามจุด จะคิดเป็นลูกไม่ถูกมันเป็นเทือกเขา มันมีเขาอยู่สามจุดจุดหนึ่งเด่นออกมาจุดแรกด้านทิศเหนือเขาหน่อย เป็นแหลมออกมาหน่อย อีกสองจุดอยู่ในบริเวณเทือกเขาธรรมดา ทั้งสามจุดนี้มีแร่ทองคำ แร่ทองคำบริสุทธิ์ที่เป็นเม็ดทราย ถ้าเจาะลงไปได้ที่นั่น ก็ต้องจะดูปริมาณให้ดูเขาศูนย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ไม่ทราบแต่เขาศูนย์ ที่มีแร่ดีบุกเขาเจาะลงไปแล้วก็ตักเอาเฉยๆจากดีบุกที่นั่น ข้อแล้วเขาศูนย์ตักดีบุกชั้นใด เขาสายเขานี้ก็เหมือนกันจุดที่ลงไปก็จะตักทองคำได้แบบนั้น จะกอบโกยกันได้ตามปกติ ถ้าถามว่าทองคำเนี่ย จะนำขึ้นมาได้จริงๆมากน้อยเท่าไหร่มีปริมาณไหม ท่านก็ตอบว่าสุดแล้วแต่เทวดาที่เขาควบคุม ถ้าเห็นว่าปริมาณพอสมควรเขาก็จะยับยั้ง ให้เห็นทองคำเป็นเป็นอย่างอื่นไปอาจจะไปดินไปก็ได้ เลิก แต่ว่าถ้าจะนำมาใช้กันจริงๆ สมมติว่าเอามาได้จุดละ หนึ่งตันต่อหนึ่งวัน เอางี้ก็แล้วกันสามจุดสามตัน อย่างนี้สักกี่ปีจะหมด ท่านบอกว่าจุดละหนึ่งตันนี่ ทำไปประมาณพันปียังไม่รู้สึกเลย เพราะมันไม่ได้มีเฉพาะจุดมันเป็นถ้ำยาวเหยียดและลึกลงไปใต้ดิน แต่ใครจะกล้าดำดินลงไปใต้ภูเขา ก็รวมความว่าทองมีมากจริงๆการเวลาบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าพูดมาตอนนี้ก็นึกขึ้นมาได้บรรดาท่านหลาย การพูดเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ตำนานไม่ใช่ประวัติศาสตร์ เป็นการคุยกับผีหรือคุยกับโคพรหม ที่ท่านมาให้เห็นให้เห็นเป็นตัวเป็นตนมีเนื้อมีหนังอย่างเราธรรมดา ถ้าถามว่าเชื่อยังไงก็ต้องตอบว่ากุฏิใส่กลอน ในเมื่อใส่กลอนนอนกลางวันภาวนาอยู่คนเดียวมีคนมานั่งข้างๆแล้วมันนั่งบนเตียงซะด้วยเตียงนอน อย่างนี้ถ้าคนธรรมดาเข้าไม่ได้ เมื่อคุยกันเรื่องทองจบก็ถามได้อีกนิดว่าเวลานี้พื้นราบ ราษฎรจะทอทำได้ไหม ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรเวลาจะขุดนะ ให้ยอมรับนับถือเจ้าของที่เขาสักหน่อย อย่าสักแต่ว่าไปขุด ถามว่าเครื่องสังเวยต้องใช้อะไรมากไหมท่านบอกไม่จำเป็นมาก เอาอย่างนี้ก็แล้วกันให้ติดต่อเวลานี้คนที่มีทิพยานมีเยอะ ที่เห็นภูตผีพรายเห็นพรหมแต่เทวดาเห็นเทวดาเห็นพรหมนั้นมีเยอะ ให้เอาจิตยอมรับนับถือเขาตรงๆต้องมีจิตไม่ร่วมกับอุปาทาน ทำใจสบายระงับนิวรณ์ห้าประการเสียก่อนแล้วถามท่านโดยตรง ท่านจะชี้จุดว่าตรงนี้ขุดได้ตรงนี้ขุดไม่ได้ ถ้าถามเรื่องพื้นแผ่นดินท่านบอกไม่จำเป็นต้องดูดิน วิชาดูดินเป็นเรื่องหลักธรณีวิทยา วิชานี้ไม่จำเป็นต้องดูดิน ก็เลยขอพักกันตอนนี้ขอย้อนไปถามว่าท่านพญากาญจนบุรีบิดาของท่าน ตามหนังสือบนลมโลกที่เขาเขียนเขาถามเขาบอกว่าเป็นคนจน ท่านก็หัวเราะท่านบอกว่าคุณพ่อไม่ได้จนครับ คุณพ่อมีเงินจริงๆหลายพันช่าง ไม่ได้จนตามเขาว่า ถ้าถามได้ว่าคุณพ่อตายระยะไหน ถึงสมัยพระเจ้าสามพระยาไหม ก็เลยบอกว่าคุณพ่อตายก่อนพระเจ้าสามพระยาจะเถลิงราช แต่ว่าชอบพอกับพระเจ้าสามพระยามากต่างคนต่างเคารพกันคุณพ่ออายุแก่เจ้าพระเจ้าเจ้าสามพระยามากครับ ปลายสมัยพระเจ้าอินทร์ในคุณพ่อแก่ลงไปอายุประมาณหกสิบเกือบหกสิบปี ตอนนั้นท่านก็ป่วยท่านเคยร่วมรบกับพระเจ้าสามพระยาในสมัยที่เป็นพระราชโอรส ทั้งสองท่านมีการรักกันมากขณะที่พ่อป่วยพ่อป่วยครั้งสุดท้ายเอาเรียกทุกครั้งก็เลยกัน เอาครั้งสุดท้ายนี่ป่วยหนักพระเจ้าสามพระยาซึ่งเป็นพระราชโอรส ไปเฝ้าไข้ไม่ใช่ไปเยี่ยมไข้ ขนาดไปเฝ้าไข้ขนาดที่คุณพ่อป่วย พออาการดีขึ้นบ้างท่านให้ท่านก็เล่าความเป็นมาเจ้าสามพระยาฟัง เพราะอะไรควรจะทำแบบไหนทรัพย์สินมีที่ไหนวิชาการต่างๆท่านทอดท่านไปถ่ายทอดพระเจ้าสามพระยาอยู่มาก ในที่สุดท่านก็ต้องตายแต่ก่อนจะตายท่านทำอย่างนี้ เหมือนกับท่านจะรู้เวลาตายของท่านวันรุ่งขึ้นจะตาย วันนี้ท่านสั่งลูกต่างหลายขอให้นำพระพุทธรูปมาตั้งแต่ที่ให้ท่านมองเห็น จิตใจจับภาพพุทธรูปเป็นสบายใจพอสบายใจแล้วท่านบอกว่าวันพรุ่งนี้ ให้นิมนต์พระมาเก้าองค์เวลาเช้า จะขอถวายสังฆทานเมื่อพระมาถึงแล้วก็เอาแค่ ให้ถวายให้พรพระ สวดพรพระ ในการนั้นขณะที่ท่านสั่งพระเจ้าสามพระยาก็อยู่ พระเจ้าสามพระยาก็บอกให้ทราบว่างานทั้งหมดท่านรับเป็นภาระคนเดียว เป็นนั้นว่าพ่อจะลุกขึ้นกราบพระเจ้าสามพระยาในฐานะเป็นราชโอรสมีความดี พระเจ้าสามพระยามือกดหน้าอกไว้ ท่านเรียกว่าคุณลุงไม่ต้องกราบคุณลุงไม่ต้องกราบ แต่ความจริงคุณพ่ออ่อนกับพระเจ้าอินทราชามาก คุณลุงไม่ไม่จำเป็นต้องกลับ เท่านี้พอแล้วท่านแสดงความรักท่านพระเจ้าสามพระยา ในที่สุดถึงวันเวลาพระเจ้าสามพระยาจัดเสร็จเป็นเจ้าภาพทุกอย่าง แล้วก็ในที่สุดท่านก็ตาย ในฐานะที่ผมเป็นพรหมในขอรับ พระยากัญญาบรินทร์ท่านบอก ผมก็บอกตามความเป็นจริงว่าคุณพ่อนะไม่น่าจะไปพรหม แต่อาศัยว่าเวลานั้นท่านเป็นฌาน กำลังของฌานดันท่านขึ้นไปบนพรหมก่อน จิตใจเวลานั้นท่านจับภาพพระพุทธรูปมั่นคงมาก จับภาพพระสงฆ์มาก มั่นคงมากจับภาพทานในการถวาย ท่านถนัดในการถวายสังฆทานพระนิยมมากการถวายสังฆทานแต่เรื่องการให้ทานของท่านนี่เป็นปกติ คนยากคนจนเจอหน้าที่ไหนให้ทานที่นั่นท่านรวยไม่ใช่จน ท่านซื้อทองคำประชาบรรดาประชาชนก็หาทองคำนอกเขตหลวงไม่ได้แต่ว่าซื้อซื้อในราคาหลวงซื้อไม่ตัดไม่รอน แต่เวลาท่านอยากขายท่านขายให้ชาวต่างประเทศท่านได้สิบสองบาท ท่านซื้อเก้าบาท ท่านเป็นคนรวยไม่หนักคือไม่หนักใจเรื่องการเงินการทอง อาศัยที่ท่านเป็นพรหมแต่จิตใจท่านนิยมพระเจ้าสามพระยา ขึ้นไปเป็นพรหมได้แผลบเดียว ก็ปรากฏว่าจุติลงมา เข้าสู่ครรภ์ของพระชายาของพระเจ้าสามพระยานี่พรหมพูดนะ แท้จริงก็เป็นเรื่องของพรหมเรื่องนี้ทั้งหมดของบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าถือว่าเป็นความจริง ให้ถือว่าเป็นนิทานเล่าสู่กันฟัง เพราะหลักฐานไม่ได้แต่ว่าเอิญท่านจะได้ทิพยญาณก็ดี ถ้าได้ญาณต่างๆก็ตามจะลองพิสูจน์ดูก็ได้ โดยเฉพาะถ้าจะพิสูจน์จริงๆให้พิสูจน์เรื่องทองคำและเงินในเมืองกาญจนบุรีจะดีกว่า ท่านก็มาเกิดเป็นลูกของพระเจ้าสามพระยาเป็นลูกผู้ชาย และต่อไปจะเป็นใครท่านพรหมท่านไม่บอกท่านบอกเวลาหมดแล้ว เหลียวดูนาฬิกาท่านบอกเหลือเวลาอีกสองนาทีรายการนี้ไปเป็นรายการธรรมะ ขอให้ท่านพูดธรรมะสักนิดหน่อยก็ขอพูดบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นอนิจจัง เป็นของไม่เที่ยงท่านพญาทั้งสองพญาท่านเป็นพญาที่มีความรุ่งเรืองมาก แต่ในที่สุดท่านก็ต้องตายมันไม่เที่ยงแบบนี้เราก็เหมือนกันต้องตายเหมือนกัน ทุกขังทรัพย์สมบัติที่ได้มาด้วยความเหนื่อยยากแต่ความจริงเรามีความจำเป็นต้องหา ถ้ามีชีวิตอยู่ต้องหาทรัพย์หาสินมาเพื่อใช้มีความจำเป็น แต่มันได้มาได้มาด้วยอาการของความทุกข์ ถ้าทรัพย์ทั้งหลายก็ไม่สามารถจะระงับความทุกข์ได้ไม่ว่าการป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นทรัพย์ก็ห้ามป่วยไม่ได้ และในที่สุดอนัตตาทรัพย์ทรัพย์ก็ห้ามความตายไม่ได้ก็รวมความว่า โลกนี้เต็มด้วยเหตุสามประการคือเหนืออนิจจังความไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่เที่ยงสองทุกขังเป็นโลกของความทุกข์ สามอนัตตาเป็นโลกของการสลายตัวไม่มีอะไรทรงตัว ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องตั้งหน้าตั้งใจคิดว่าขึ้นชื่อว่าการเกิด เราจะมีการเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย แต่การเกิดชาติต่อไปจะไม่มีสำหรับเราอีก เราจะมีความมั่นคงในทางการบริจาคเพื่อเป็นการกำจัดโลภะความโลภ มั่นคงในการรักษาศีลเป็นการกำจัดโทสะความโกรธ มั่นใจในการภาวนารู้ยอมรับนับถือความเป็นจริงว่าร่างกายมีความเกิดเจ็บตายเป็นที่สุด เพื่อการตัดโมหะความหลงอรบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าทุกคนตั้งใจตรงแบบนี้ก็มีหวังได้ถึงนิพพาน เวลาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหรือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี